ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาตี บอสนะครับผม <laughs> บอสกี่ดาวไม่รู้ครับเป็นเจ้าจิกุซากุมะนั่นเองนะครับผมเจ้า ตัวกระรอก หรือว่าอะไรครับมันเป็นตัวอะไรกระรอกหรือหมา <laughs> แต่ว่าร่างสามนะครับใน Galar Form นะครับค่อนข้างจะโหดเหมือนกันนะน่าจะเหมือนหมามากกว่านะผมว่านะเอาไปดูกันครับว่าเราจะใช้เวลาในการตีเจ้าบอสตัวนี้นะครับสักกี่วินาทีนะครับ <laughs> ผมต้องใช้คำว่าวินาทีนะครับผม Galar Form ครับผมเป็นจิกุซากุมะนะครับถ้าเรียกชื่อไม่ผิดนะขออภัยด้วยถ้าหากผิดพลาดประการใดนะครับเป็นร่างที่ค่อนข้างจะเท่เลยนะครับผมเพราะว่าในตัวร่างธรรมดาเนี่ยมันมีแค่ร่างหนึ่งกับร่างสองใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับมันเป็น Galar Form ก็เลยมีร่างที่สามด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะสามารถใช้ในการ พี วี พี ได้หรือเปล่านะครับผมมาดูกัน นะว่าอุ้ยได้ rare candy ด้วยครับผม <laughs> ว่าจะสามารถ อีโว ไปแล้วเนี่ย skill ของการต่อสู้นี่จะประมาณไหนนะครับแต่ดูจากใน Pokédex นะครับผมแล้วนะครับค่อนข้างจะ เอ่อน้อยทุกอย่างครับยกเว้นความเร็วครับมีความเร็วที่ค่อนข้างจะดีครับผม ซี พี อ่าไม่ใช่ ซี พี ครับ Attack ต่ำ Defense ต่ำนะครับ เอช พี ก็ต่ำนะ มีความเร็วอย่างเดียวครับที่ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรครับจับได้ภายในบอลเดียว <laughs> โอ้โห ง่ายมากเลยครับผมแน่นอนครับถ้าเป็น Galar Form เนี่ยเจ้าตัว candy ของเราน่าจะมีเยอะอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรา อีโว ไป อ่ากันเลยนะครับว่าจะได้ ซี พี สูงสักขนาดไหนนะครับเจ้าตัวร่างสามนะชื่ออะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับผมเอาละครับเนี่ยครับ เรามี candy ตั้งหกร้อยกว่านะครับจาก การจับเจ้าตัว จิกุซากุมะร่างธรรมดานะ ที่ไม่ใช่ Galar Form นะครับผมอ่ะ ไปดูกันครับเดี๋ยวเราจะ อีโว เป็นร่างสองเลยครับ ถ้าจำไม่ผิดชื่อน่าจะเป็น มัตสึ ใช่ไหมมัตสึกุมะ <laughs> นะครับน่าจะเป็นมัตสึกุมะนะครับผมเอาละครับก็จะเป็นเหมือนพังพรผสมกับกระรอกนะยังไงไม่รู้นะครับผมเนี่ยครับลิ้นยาวๆนะครับเก้าร้อยยี่สิบเลยนะครับนี่ครับเงาเงาเนี่ยครับดูเท่มากเลยครับวิวัฒนาการเป็นร่างสามนะครับในร่าง Galar Form นะครับ ใช้อีกหนึ่งร้อย candy นะผมว่า อีโว ไปเลยสบายๆดีกว่าครับเป็นเปิด Pokédex เป็นตัวใหม่ไปเลยนะ อ่าเป็นตัวแรกนะครับใน Galar Form ของผมน่าจะ ไม่แน่ใจว่าฟักไข่กับ ตีบอสเท่านั้นหรือเปล่านะน่าจะมาในบอสไข่สีชมพูนะครับผม อ่าแล้วครับเปิด Pokédex แล้วครับผม ทาจิใช่ไหมทาจิฟุซะกุมะนะครับนี่ครับอย่างเท่เอาไว้สำหรับ พี วี พี ได้หรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับแต่ Attack กับ Defense มันน้อยเหลือเกินนะครับตัวนี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะมีประโยชน์ตรงความเร็วโจมตีหรือเปล่านะ ตัวนี้นะครับแอบไปดูใน Pokédex มานะครับผมในเพจดังๆนะครับก็อย่างที่บอกครับมีไม่กี่เพจนะครับอัพโอ้ถ้าอัพเกิน พันห้าร้อย ครับไม่อัพดีกว่านะก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ